สวัสดีครับ ผมครูปู Piano Trainer นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Passing Chord นะครับ Passing Chord คืออะไรนะครับ Passing Chord ก็คือคอร์ดที่ใช้ในการผ่าน เพื่อจะเข้าหาคอร์ดถัดไปนะครับ เราเรียกว่าคอร์ดผ่านนั่นเอง Passing Chord วิธีการยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาใช้กันทั่วโลกใบนี้ก็คือการใช้คอร์ดที่ ห้า เซเว่น ครับ คอร์ดที่ ห้า เซเว่น คืออะไร คอร์ดที่ ห้า ก่อนที่จะถึงคอร์ดที่เราต้องการจะเข้าหานะครับ ให้นับขึ้นไป ห้า ตัวแล้วเปลี่ยนคอร์ดนั้นเป็น เซเว่น ก็จะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมตัวอย่างกัน เอาละ วันนี้ขอเล่นเป็น หก แปด แล้วกันเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง สี่ สี่ เบื่อแล้วแค่นั้นเองครับ ห้องแรกเป็น C ห้องที่สอง A minor ห้องที่สามเป็น F และห้องที่สี่เป็น G นะครับ มีทั้งหมด สี่ คอร์ด อ่ะ เริ่มกันเลย รอบแรกจะยังไม่มีการ passing chord แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวพอรอบสองผมใส่ passing chord แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าเพราะอะไรถึงต้องใส่ตัวเหล่านั้นและคิดยังไง อ่ะ เริ่มครับ C A minor F แล้วก็ G ครับ เอาละครับ ที่จบลงไปยังไม่มีการ passing ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รอบนี้ผมจะโชว์การ passing chord เข้าไป ก่อนจะถึง A minor ใส่หนึ่งคอร์ดนะครับ ก่อนจะถึงคอร์ด F ใส่อีกหนึ่งคอร์ด และก่อนจะถึงคอร์ด G ใส่อีกหนึ่งคอร์ดครับ ฟังก่อนนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเติมเต็ม แต่มันก็ดูแน่นพอสมควร เพราะฉะนั้นตอนนำไปใช้ก็เลือกใช้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ต้อง passing ทุกคอร์ด แต่นี่คือความรู้ครับ วิธีการครับ มาดูเฉลยกัน C ไปหา A minor ผมบอกแล้วว่าก่อนจะถึง A minor เราจะแทรกคอร์ดอะไร ให้นับจาก A minor เนี่ยนับขึ้นไป ห้า ตัว A B C D E ใครแม่นสเกลอยู่แล้วคุณจะตอบได้ว่าคือตัว E ใครไม่แม่นนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้าของ A คือ E เปลี่ยนตัว E ตัวนี้ให้เป็นคอร์ด อี เซเว่น มันก็จะได้คอร์ด C อี เซเว่น แทรกเข้าไปก่อนจะถึง A minor ครับ ต่อไปก่อนจะถึงคอร์ด F เราจะแทรกหนึ่งคอร์ด เหมือนกันครับ นับจาก F ไป ห้า ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ C เปลี่ยนเป็น ซี เซเว่น แทรกเข้าไปก่อนจะถึงคอร์ด F ต่อไปครับ คอร์ด G นับไป ห้า ตัว เราจะแทรกคอร์ดอะไรเข้าไปก่อน G หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ตัว D เปลี่ยนเป็น ดี เซเว่น และแทรกเข้าไปก่อน G ครับ จบด้วย C เรียบร้อยแค่นี้เองทั้งหมดนี้เราเรียกทางดนตรีว่า secondary dominant นะครับ เพราะนี่คือคีย์ C คอร์ดเซเว่นเหล่านี้เป็นคอร์ดที่อยู่นอกคีย์นะครับ เป็นคอร์ดเซเว่นของคอร์ดที่เราจะเข้าหานั่นเองนะครับ ลองไปฝึกซ้อมกันดูแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ